สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ อันนี้อยู่บ้านพี่ชายนะคะ มาดูเจ้าคางคก นอนสบายเลย อยู่กับปลาหางนกยูงค่ะทุกคน นี่นี่นี่แอบ เขาเห็นคนเขาแอบ เฮ้ย ขึ้นมา ขึ้นมา เฮ้ย เฮ้ย อยู่กับปอ อยู่กับกระถาง ไอ้นี่ ปลาหางนกยูง ดีเขาไม่กินปลาค่ะทุกคน ดู เฮ้ย แอบ แอบ โอ้โอ้โอ้ว่ายน้ำเก่งด้วย ค่ะ เดินชม เดินชมรอบหมู่บ้านค่ะ วันนี้ก็จะออกจากภูหินแล้วนะคะทุกคน อันนี้อยู่บ้านพี่ชาย ดูค่ะ ดอกไม้สวย ไม่รู้ว่าเป็นดอกอะไรนะคะทุกคน นี่ต้นเขาใบเขา ไม่ใช่ใบพลูนี่นะคะ เป็นต้นนี้ค่ะ นี่ ต้นนี้ สวย ดอกสวย ดอกเล็กๆ ดูดอกนี้ยิ่งสวยค่ะทุกคน โอ้ มะม่วงไม่ติด หล่นเยอะเลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ หล่นเต็มดินเลยนี่ หล่นเต็มดินเลยอะลุง มะม่วง หล่นเต็มดินเลย ดูดอกไม้ค่ะ สวยงาม สีสวยมาก สีแจ่ม สวย อันนี้บ้านพี่ชายนะคะทุกคน นี่ มะขามก็ดกทุกต้นค่ะ ดูค่ะ ตาดื่มกาแฟก็นั่ง Du må ikke gå ud, ikke? Det er min taske der. Ja. พาเดินชมในหมู่บ้านค่ะ นี่ต้นดอกรักนะคะ บ้านพี่ชาย อันนี้ต้นสตอนะคะ กำลังออกดอกเห็นไหมคะทุกคน สูง ออกดอกเป็นพวง อุดมสมบูรณ์ค่ะ บ้านนอกเรา มีมะละกอ มีใบอะไรเนาะ <laughs> ใบอะไรที่เขาห่อหมกอะ ใบยอ อันนี้ก็ดอกรัก นี่ค่ะ สตอกำลังออกดอกเต็มเลย ทีแรกเห็น อ้าว ไม่รู้ว่าเป็นต้นสตอ ต้นมะกรูด ดูมะกอข้างในค่ะ ดก บ้านเราไม่ต้องซื้อ นี่ใครอยากห่อหมกปลา ใบยออ่อนๆ เขียวๆ โน่นมะรุมก็ดกค่ะ มีมะรุมทุกอย่าง มีทุกอย่าง นี่ก็ข้างบ้าน นี่ก็เป็นต้นแค งามมาก บ้านพ่อตาพี่ชาย ดูต้นยอต้นโน้นค่ะ ใบเขียว น่าห่อหมกมาก นี่งัวหลาน พี่ชายเป็นคนเลี้ยง ก็จะมองดูแห้งแล้งนะคะทุกคน ฝนยังไม่ตกเนาะ อันนี้ก็บ้านค่อย เป็นน้องชายอยู่ ยังไม่ได้เข้าบ้านเลยนะคะนี่ทุกคน นี่ดูค่ะ งัวอ้วนเป๊กเลย มะขามก็ดกมาก เป็นพุ่มเป็นพวง อันนี้มะขามเกษตรนะคะ อันนี้ยังไม่แก่ เห็นแล้วน้ำลายไหลค่ะทุกคน ดูค่ะ ดกมาก ดกจริง งัว หวัดดี หวัดดี เออ ไปไป พาเดินชมบรรยากาศบ้านๆ ค่ะ ว่าไงเธอ จะกินฟางแห้งนะคะ หญ้าก็แห้ง นี่ก็ไม่ได้ปล่อย ดูค่ะ มะขามข้างใน กิ่งข้างใน ดกมาก เด็ดมานี่น้ำลายไหลเลยนะคะทุกคน ดูแห้งแล้ง แห้งแล้งมาก ตัดยอดอ้อยนะคะ พอหน้าตัดอ้อยก็มียอดอ้อยสดกิน ดูค่ะมะขาม สะออนมะขามค่ะพี่น้อง ดกหลาย ดกคัก ชมพู่ต้นนี้ดกมาก อันนี้เจ้าของไม่อยู่นะคะ ชมพู่ต้นนี้ อยากกินก็เดินมาเก็บกินได้ เจ้าของไม่อยู่ <laughs> เมื่อวานนี้ก็เก็บกินไปลูก อร่อยค่ะทุกคน อร่อย โน่นพวงโน้น อยากได้พวงโน้นอะแต่ว่ามันสูง อยากได้พวงเนี้ย ใหญ่แล้วค่ะ แต่ว่ามันสูง โอ้ย พวงนี้ก็ได้ เดี๋ยวเด็ด โอ้ย หล่นนะ เห็นไหม เพราะว่าบางทีมันเสียเยอะนะคะทุกคน นู่นพวงโน้นใหญ่มาก โน่น อุ้ย ตัวอะไร งูหรือเปล่า เฮ้ย ไอ้ก่า เฮ้ย ตกใจหมดเลยพี่น้อง กิ้งก่าเห็นไหมคะ เห็นไหม เห็นกิ้งก่าน้อยไหม ตกใจนี่ค่ะ นี่ ไปละ นี่มดแดงเต็มเลยทุกคน อยากได้ช่อนี้ มดแดงเต็มเลย เอาออก ออก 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 เด็ดไม่ได้ มดแดงเต็ม เดี๋ยวมดแดงกัด อันนี้เดินไปบ้านพี่สาวค่ะ สองลูกนี้มองดูสุก เอาสองลูกนี้ด้วย นู่นค่ะ ดกมากเลยทุกคน ดูค่ะ ดก หวาน เมื่อวานนี้เด็ดกินแล้วนะคะ หวาน อร่อย อ้าว นกพิราบ นี่บ้านเจ้าของนี่นะคะ บ้านเจ้าของชมพู่ ดูค่ะ ต้นนี้ก็ดก ต้นนี้ลูกใหญ่แล้ว ยาย ขอชมพู่แน่เด้อ นู่นค่ะ ลูกใหญ่มาก นี่แดงละ กินได้แล้วนี่ เลือกกินเอาค่ะทุกคน มันก็มีเสีย มีไม่เสียนะคะ ขนุนบ้านแก เจ้าของเสียแล้วนะคะ อ้าว เจ้าแมว มารักอะไรน่ะ ฮะ มารักอะไร นั่งมอง นั่งมองเฉยเลย ฮะ เจ้ามารักอะไรเขา ค่อยรักแล้วนี่ <laughs> ค่อยรักแล้ว บ้านพี่ๆน้องๆทั้งนั้นค่ะทุกคน นกเขาชวา บ้านน้องก็เลี้ยงงัวเต็มคอก อันนี้เขาเลี้ยงฉี่ด้วยนะคะทุกคน เลี้ยงเข้าโรงเชือดเนาะ บ้านนอกเราก็จะได้ยินเสียงนก จิบจับจิบจับ โอ้ยต้นยูคานี่สูงมาก ตรงมากเลย อันนี้ก็บ้านหลานสาว มาลุมบ้านพี่สาวก็แก่หมด แห้งหมดละ เมื่อก่อนนี่มีกอไผ่กอใหญ่ตรงนี้ ปีที่แล้วมาก็ยังมี แต่ปีนี้โค่นไปแล้วนะคะนี่ ปลูกมะม่วง ปลูกอะไรต่ออะไร ตัวอะไรร้องอะ นี่ก็บ้านหลานสาว หลานชาย โอ้ มะม่วงลูกนั้นใหญ่ ห้อยอยู่นะพี่น้อง เดินเข้าไป เดินเข้าไปเด็ดปะ นกเยอะมาก นี่ก็เป็นสระ อ้าว อาหารตามสั่งมาเปิดตรงนี้เหรอ เปิด อ๋อ ใครขายเนาะ อาหารตามสั่งนี่ มีส้มตำ มีอะไร ค่อยมา ไม่เคยเห็น นกเยอะมาก พี่สาว นี่รดน้ำ <laughs> รดน้ำไอ้กอไผ่ ชุ่มฉ่ำ ซาเล้ง <laughs> รถเปิดประทุนขี่ไปตลาดเมื่อวานนี้นะคะนี่ <laughs> มาไม่ได้เหรอ มาไม่ได้เหรอ เอามาให้เนี่ย เอาไหม เอาไหม เอาไหมล่ะ เอาไหม เอาก็มาเอา เร็ว มาก็มาเอาเร็ว อันนี้เหลน ไม่ใช่หลาน ยัง <laughs> ยังไม่ได้กินนะ ทำไงก่อน ทุกครับ เอ้า มันมีสองพวง นี่ไม่ใช่ของยายนะ ของยายผิน ต้องขอแกด้วยนะ
ต้นนี้ดกเปล่า มีต้นหน้าบ้าน
ดก ลูกใหญ่แล้วต้นหน้าบ้าน เอาไม่ถึงมันสูง โอเคค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ Thank you to everyone for watching. สวัสดีค่ะ